ภาษาถิ่นของเราน้องๆครับสถานที่ในชุมชนต่างๆล้วนมีความแตกต่างกันไปตามลักษณะต่างๆถือเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่เป็นความภูมิใจของคนในชุมชนนะครับฉะนั้นเราก็ควรจะช่วยกันดูแลรักษาสถานที่อันน่าภูมิใจนี้ไว้ตลอดไปนะครับเอ้าล่ะครับ ได้เวลาที่เราจะมาศึกษาเรื่องราวในวันนี้กันแล้วจะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้นเราไปติดตามกันเลยนะครับน้องๆครับในชุมชนแต่ละชุมชนนอกจากจะมีแหล่งวัฒนธรรมต่างๆเกิดขึ้นอยู่ภายในชุมชนแล้วก็ยังมีสถานที่สิ่งของภาษาถิน่นและวัฒนธรรมประเพณีอื่นๆที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิน่น ที่มีความแตกต่างที่น่าภาคภูมิใจอยู่มากเลยนะครับน้องๆรู้จักความหมายของคำว่าเอกลักษณ์หรือเปล่าครับพี่จะบอกให้น้องๆฟังครับคำว่าเอกลักษณ์ของท้องถิน่นหมายถึงสิ่งที่เป็นจุดเด่นๆน,น่าจดจำและเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนและยังทำให้เกิดความภาคภูมิใจของคนในท้องถินน่นนั้นๆด้วยน้องๆคิดว่ามีอะไรบ้างครับ เรามาเรียนรู้กันเลยครับประเทศไทยของเรามีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติเรามีภาษาเป็นของตนเองนะครับแต่ว่าน้องๆเคยได้ยินคนพูดภาษาไทยแต่ว่ามีการพูดที่แตกต่างไปจากเราบ้างไหมครับเป็นคำที่ไม่ค่อยคุ้นหูมาก่อนสิ่งนั้นเราเรียกว่าภาษาถิน่นครับภาษาถิ่นคือ ถ้อยคําที่ใช้พูดเป็นภาษาที่ใช้กันเฉพาะท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นสุพรรณภาษาถิ่นเป็นภาษาเดียวกันกันกบภาษาไทยแต่อยู่คนละภาคของประเทศไทยซึ่งจะมีสำเนียงการพูดที่แตกต่างกันไปนะครับทางภาคเหนือก็จะมีลักษณะการพูด หรือเรียกอีกอย่างหนึงว่าภาษาคำเมืองซึ่งมีสำเนียงที่อ่อนหวานเช่นคำว่าพูดภาษาถิ่นเหนือจะพูดว่าอู้เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับสวัสดีเจ้าข้าเจ้าเป็นคนเจียงใหม่เจ้าภาคใต้ก็จะมีลักษณะการพูดที่เป็นคำพูดห้วนๆสั้นๆ เช่นคำว่าพูดภาษาถิ่นใต้ก็จะพูดว่าแหลงเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับวัดดีครับพมเป็นคนสุราธานีครับภาคอีสานก็จะมีลักษณะการพูดที่เป็นคำหรือสำเนียงเฉพาะคล้ายกับภาษาลาวเช่นคำว่าพูดภาษาถิ่นอีสานจะพูดว่า ว้าวครับเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับสวัสดีเดอร์คอยเป็นคนอุดรธานีเดอร์ภาษาถิ่นสุพรรณบุรีก็จะมีลักษณะการพูดที่เป็นคำหรือสำเนียงเฉพาะเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับสวัสดีครับพมเป็นคนจังหวัดสุพรรณครับ ส่วนภาคกลางก็จะมีลักษณะการพูดที่เป็นปกติโดยทั่วไปที่คนส่วนใหญ่พูดเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับสวัสดีค่ะฉันเป็นคนนนทบุรีค่ะน้องๆจะเห็นว่าในแต่ละภาคก็มีการพูดที่แตกต่างกันไปแต่ก็ทุกภาษาถิ่นก็เป็นภาษาไทยเหมือนกัน ร่วมด้วยช่วยคิดน้องๆครับใครเคยพูดภาษาถิ่นของตัวเองบ้างครับลองพูดให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับว่าคำนั้นแปลว่าอะไรความสำคัญของภาษาถิ่น นอกจากจะใช้สื่อความหมายกับคนที่อยู่ในท้องถิ่นแล้วภาษาถิ่นยังช่วยในการรักษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆของท้องถิ่นนั้นๆไว้ด้วยอย่างเช่นการแสดงโนราของภาคใต้ที่ต้องใช้ภาษาถิ่นใต้เราลองมาฟังตัวอย่างกันนะคะ กวางนะ้ำพระกงกันเออว่ากิลกิลจเองปีนเออกินกินใจการฟ้อนรำทังภาคเหนือก็จะมีคำร้องเป็นภาษาคำเมืองค่ะเราลองมาฟังตัวอย่างกันนะคะสิบนิ้วมนมือมันาจะอไสาเมบ่าดานทอ กออกเยยก,การละเล่นของภาคอีสานก็มีการใช้ภาษาถิ่นเฉพาะของตนอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเราลองมาฟังภาคอีสานกันค่ะพี่นองเอ๋ยฟังสเสียงเนเมื่อสเสียงพินเมื่ัน,นล,ลา เห็นไหมคะว่าภาษาถิ่นแต่ละท้องถิ่นแต่ละชุมชนมีเอกลักษณ์ที่น่าภาคภ,ภูมิใจแล้วก็มีคุณค่าอย่างมากเลยนะคะอย่างภาคกลางก็จะนำภาษาถิ่นมาใช้กันเช่นเพลงอ e ีแซวซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านประจำท้องถิน่นเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีน้องๆไปลองฟังกันคะ่ะ สวยจริงโว้ยแม่สวยจริงวันเออรอดเมกลงมากันแต่เมื่อไรแม่จิตแม่สวยอย่างนี้แม่คุณยังมีผัวเลยเอาไว้ชมเชยเมื่อลมพัดชายต่างหากว่าได้ ที่หวังนี่หรือเอาไปเป็นคู่ก็เก็บไปป้อนเข้าตูกันเมื่อเวลาจะตายข้าวไม่ให้ตำก็น้ำไม่ให้ตักฝืนตองนะพี่จะหักจะหักหายเวลาเธอกินฉันจะคอยปอน้หากวยายามจิตนอนฉันจะนวดหายเวลาตื่นนอนอี่ตอนเช้าจะให้มาจีตกิน การศึกษาและเรียนรู้ภาษาถิ่นนั้นนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะนอกจากจะทำให้เราได้สัมผัสกับความงดงามของภาษาถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแล้วภาษาถิ่นยังช่วยทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมทั้งในอดีตและปัจจุบันของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆได้เป็นอย่างดีครับถ้าท้องถิ่นของน้องๆมีการใช้ภาษาถิ่นก็ขอให้ช่วยกันอนุรักษ์ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ